เขาเป็นไปได้ถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
คนจะคุยกันเสียงดังขนาดไหน
ฮะไม่แก้หรอกมันคนมันเยอะเจ้าจะครัวไหวบอ
อันนี้คลิปอัดไม่ได้เลย
เหมือนเด็กน้อยเลยเนาะหลับเนี่ย
อืม
หลับอุ้ยปุ้ย
โอ้หลับอุ้ยปุ้ยน่ารักมากเลยนะคะนี่ค่ะ
เหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะ
เหมือนเด็กเลยนะคะ
อืม
อย่ากวนอย่ากวนเราไม่กวนเธอหรอกนะคะแต่เราจะดูเธอหลับ
อืม <laughs>
ช่างน่ารักจริงๆไงดูดิ เขานอนเช่ หุยเมื่อวานนี้นะลงเล่นน้ำเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยลุงพลบอกว่า ลงไปทำไมนานจังดูดีๆนะเดี๋ยวเขาจมน้ำนะลุงพลก็เป็นห่วงนะ
อืม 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 อืม
เพราะเขาไม่ยอมขึ้นไหน ลุงพลก็เป็นห่วงเขานะว่ากลัวเขาจะไม่สบาย กลัวเขาจะว่ายน้ำไม่ไหวเนี่ย
ก็เล่นนานใช่ไหม
เล่นนานเป็นชั่วโมงเลยน่ะ2
อืม
คลิป3 คลิปก็ยังไม่ขึ้นน่ะ เนี่ย เขาชอบแล้วมุดด้วยนะ
อืม
มุดแล้วเขาก็ว่ายแบบปลากระเดิดน่ะปุ๊บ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 อย่างเงี้ยก็ทำเป็นนะโอ้เก่งมากเลย
ตอนแรกอ่ะนิกกี้ไม่ลงหรอก
เอ้าได้ยินข่าวว่าเสือจะไม่
อืม
พวกยายแก่ๆตาแก่ๆนี่แหละหลอกล่อให้มันลง
ย้ายบ้านนะเสือ ตกลงเป็นเรื่องจริงไหม
รอ
พอมันลงแล้วมันไม่ขึ้นเลย
<laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
อะไรพี่มานา
ได้ยินข่าวว่าจะไม่ย้ายบ้านใช่ไหม
แจ้งเตือนนะคะ อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ของมนโอมเฮงออมทรัพย์นะคะ
อ๋อเลื่อนไปอีกเดือนหนึ่งไม่มีเวลาเก็บของ ของมันเยอะ
นะคะ TP Skin นะคะเซรั่ม
เหรอ
ของมันเยอะมากเห็นของที่อยู่ในบ้านแล้วก็เก็
เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำ sea buckthorn plus
เอ้า
บไม่ไหว
beta-glucan นะคะหรือว่า TP Coffee
ใครมาหาเมื่อ2-3 วัน
มันเยอะ
นะคะ
เยอะจริงๆ FC
ปลาส้มปลาแห้งนะคะ หรือว่าไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อนะคะแต่ก่อนเนื้อเยอะแยะนะคะกระติบข้าว
โอ้โห อะไรจะหลับดีขนาดนี้
สั่งได้ในนามของฮันนี่ซี่กกอกนะคะ 0918280995 นะคะ
หืม หลับอะไรขนาดนี้ แมงวีก็บินไปบินมา นั่นนั่นนั่น
นี่ความน่ารักของนิกกี้นะคะนี่ค่ะ
แมงวีจะตอม แมงวีจะตอมนะฮะ
หืม ยังของผู้ใดจ้ะ
ไม่รู้
นี่หนูยังของผู้ใดตัวนี้นะ
ของใคร ไม่รู้ ของจันหอมมั้ง
น่ารักจริงๆน่ารักเกินปุยมุย
นี่นะคะโอ้ย
หืมน่ารักเกินปุยมุย
0918280995 นะคะ
รถอะไรมา อ๋อ รถพัสดุมาส่ง โอ้โห ของใครเนาะ
ของใคร
ใครคือสม
สวัสดีนะ
อ๋อ ป้าแตน
สวัสดีค่ะ อยู่กับฮันนี่สีกกอกนะคะ
<laughs> สมพรวิภาของป้าแตนนะฮะ
ป้าแตนนะคะ
อ๋อลังเดียว
เดี๋ยว
ที่เหลือไม่ใช่
ใช่ไหม รับไปเลยได้ไหม
<laughs> ฝ่ายส่งกับฝ่ายรับ
ส่งก็ไปรับไม่เหมือน
คนละทีม
นี่นะคะ ป้าแตนนะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าวเขาเรียกลุงจิม เฮ้ย เขาเรียกลุงจิมนิกกี้เพเยอตามาขึ้นมองอ่ะ
เสียใจที่วิ่งยาก ลุงจิม ได้ยินชื่อลุงจิมเนี่ยมันสนใจนะนิกกี้
เออนิกกี้สนใจมากเลย
มันก็จะตื่น
แง้มตาออกมา
แง้มลืมตาเลย เมื่อคืนนี้ลุงจิมพามาลาดตระเวน
เหรอ <laughs>
สนใจกินอย่างเดียว
กินขนมจีนทุกคน
กับนมไหม
เมื่อกี้ไปแอบชิมมาแล้วนะฮะเขาบอกว่าอร่อยนะครับ น้ำยา น้ำเงี้ยวนะฮะฝีมือของ จันหอมชาแนลนะครับผมนะฮะ
ก็สิได้มืออยู่นั่นละนั่งล่ำมานั่งจ้า
อ่ะเดี๋ยวเราไปกินกันนะฮะทุกคน
ไปเสถียรก็จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
น่ากินน่ากินนะครับโอ้น่ากิน
ใส่ผักอันยังอ่ะผักอีตูบอกผักแมงลัก
ผักอีตูมีผักอีตู
เนาะ
ถั่วฝักยาว
โอ้
พี่หอมบอกกักเจ้ามันอยู่
ยังคงหลับอุ้ยปุ้ยอยู่นะฮะ
รถกลับบ้านกับพ่อไก่ละ
ต้องกลับดอก
แม่เป็นนั่งรถทัวร์ไปวันนั้นเอาลำไยมาเขานักไปนั่งงานพอดีเอารถไป
หลับเป็นเด็กน้อยเลย
ลำไยนักขนาดอะ ลูกก็ขายแม่
ตอนนี้พี่นิกก็ยังคงนอนหลับปุ้ยปุ้ย เดี๋ยวจะพาไปดูทุ่งนานะทุกคน เราดำนาตอนนั้นมันต้นเดือนกรกฎานะฮะประมาณวันที่ 3-4 นะฮะวันนี้วันที่ 31 นะฮะเท่ากับประมาณ 4 อาทิตย์แล้วนะครับเกือบเดือนนะฮะ นาข้าวเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ้าวเกิดอะไรขึ้น ใครรู้บ้างว่าทำไมน้ำถึงเป็นสีเขียวนะฮะ มันเป็นปฏิกิริยาที่ เกิดขึ้นกับปุ๋ยหรือเปล่าเนาะนะครับไม่แน่ใจนะครับ โอ้ หญ้าที่พี่เสือถอนขึ้นมาวางไว้ข้างบนนะฮะตอนนี้มัน เป็นปุ๋ยแล้วนะทุกคนนะครับ มันกลายเป็นปุ๋ยแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นเนาะทำไมน้ำเป็นสีเขียวนะฮะ ใครทราบก็ช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับ ทำไมนาข้าวน้ำถึงเป็นสีเขียวนะครับผม ผลจากการหว่านปุ๋ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่านะครับ กล้วยต้นแคชะอม ต้นมะลิตะไคร้ นะฮะพืชพันธุ์หลายชนิดนะฮะ ต้นไม้หลายอย่างที่เราปลูกไว้นะครับ เริ่มเติบโตขึ้นแล้วนะครับดูทุกคนดูนะน้ำเขียวอุ้ยลุ่ยเลยนะฮะ อ้าว แปลงนี้ทำไมไม่เป็น ทุกคน แปลงหมายเลข4ไม่เป็นนะฮะ น้ำใสปกตินะครับ อ้าวทำไมอ่ะทำไมถึงไม่เหมือนกันอ่ะ อ้าวแปลงหมายเลข5เป็น <laughs> โอ้ มีทั้งเป็นเขียวกับไม่เป็นเขียวนะฮะ มะละกอรู้สึกจะปลูกไม่ขึ้นนะทุกคนนะครับ ที่เห็นขึ้นจริงๆก็คือต้นชะอมนี่แหละ ขึ้นได้ขึ้นดีนะฮะต้นชะอมนะครับ อ้าว งงเลยนะแปลงหมายเลข6ไม่เป็นนะฮะอ้าว โอ้ยงงเด้แปลงหมายเลข6น้ำปกตินะฮะน้ำใสปกตินะครับผม แปลงหมายเลข7ล่ะไม่เป็นนะฮะอ้าวนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไร ทำไมบางแปลงถึงน้ำสีเขียว โอ้นะครับ ข้าวเริ่มงามขึ้นเรื่อยๆเริ่มแตกกอนะฮะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับข้าวเริ่มแตกกอแล้วนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ น้องเริ่มอวบขึ้นแล้วนะฮะ ครึ่งนะครับ ก็จะเริ่มตั้งท้องนะเดือนครึ่งนะถึงประมาณอีก2 เดือนเนาะนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มออกรวงนะฮะ หลังจากนั้นอีกประมาณเดือนครึ่งหรือเดือนหนึ่งเนาะนะครับก็ จะค่อยๆเปลี่ยนสี เป็นสีเหลืองสีทองนะฮะแล้วก็รอการเก็บเกี่ยว นะครับตอนนี้เดือนกรกฎาคมสิ้นเดือนวันนี้พอดีเนาะ นะครับเดือนหน้าก็สิงหากันยาตุลาพฤศจิกานะครับ อีกประมาณไม่เกิน4 เดือนนะฮะข้าวก็จะเริ่มสุกนะครับ นะวันนั้นเราก็จะได้ร่วมกันเกี่ยว อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นะเป็นบรรยากาศ นะจากทุ่งนาลุงพลนะฮะ ความน่ารักความอบอุ่นนะครับความเป็นกันเองนะความสามัคคีที่เกิดขึ้น ในชุมชนยูทูบเบอร์นะครับ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมคลิปดูโฆษณาให้นะครับ อย่าลืม TP Coffee นะฮะ TP Coffee กาแฟที่หอม 092-794-7526 นะครับ